สวัสดีค่ะ แดกเด็ดกับหญิงนุชนะคะ วันนี้หญิงนุชก็พาเพื่อนๆมากินหวานเย็น ร้านเฮงปังปั๊วนะคะ ซอยอ้อมใหญ่นะคะ อยู่ในซอยโรงเรียนคลองลัดอ้อมใหญ่นะคะ จะบอกว่าเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ วันนี้นุชได้มาลองแล้ว เด็ดมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันหวานเย็นสูตรเด็ดเยาวราชเฮงปังปั๊วไปค่ะ เลื่อน
หวานเย็นบัวลอยเต้าทึงไอติม สูตรเด็ดจากเยาวราช มีหลากหลายเมนูให้เลือก เยอะแยะมากมาย หอมอร่อยด้วย หวานกำลังดี ไส้งาดำนี่คือหอมมาก ต้องไปไปชิมกัน
เป็นไงบ้างคะอ่ะคุณคุณเจจันถ้วยใหญ่ให้เยอะมากจำเมนูไม่ได้แล้วที่สั่งไปคือสั่งอะไร เป็นร้านเป็นร้านที่เอ้ย เป็นร้านที่แบบอยู่ในอ้อมใหญ่ที่เราเพิ่งมาได้ลองอยู่ผ่านมาตั้งนานไอติมก็มีมีซาลาเปาทอดด้วย
ของหนูจะเป็นบัวลอย ไข่มุก
บัวลอยไส้งาดำของเขาหอมมาก
ชาไทย แปะกล้วยก็มีโหดูบัวลอยดิ เป็นบัวลอยแบบไส้น่าจะไส้งาดำ
หอมงาดำ
หอม
งาดำ
ชาเขาก็หอม อืม อืมไส้หอมงาดำมากนะ
ใช่
ในอ้อมใหญ่ซอยโรงเรียนบ้านคลองลัดเนาะอืมมีแบบเด็ดเลิศแบบแนะนำให้ทุกคนมาลอง ดีเลยเฮงปังปั๊วหวานเย็นเยาวราชเนาะอย่างรสเด็ด confirm
แดกเด็ดไปกับหญิงนุชกินต่อไม่รอแล้วนะ